พี่น้องครับ BawRom อยู่แถวแถวเขื่อนน้ำพุงมื้อนี้มาเรียกว่าได้เห็นเรื่องราวขององุ่น BawRom อยู่ไร่กฤษยาเบิ่งดูครับนี่เห็นบ่นี่ครับ
ครับ
บีบเลย
ครับเข้าปากบีบปุ๊บเข้าไปลุบ
อู้จริงๆแล้วตัวนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งขององุ่นอยู่หม่องนี้ที่ได้ผลเรียกว่าปลูกหลายเลยแปดโรงเรือนห่วงเห็ดอุ้ยตุ้ยไอใต้อยู่ครับนี่ ปาดเบิ่งดูคุณพี่น้องครับนี่เมื่อนี้ไปเบิ่งรายละเอียดกันว่าเป็นหยัง แถวแถวเขื่อนน้ำพุงอยู่ภูพานบ้านเฮาคือปลูกได้เมื่อนี้นัดกับพี่หมูเจ้าของสวนไร่กฤษยาเรียบร้อยแล้วขับไปพ้อกันกับเราเดี๋ยวสิไปถามคักๆดูเห็ดจังไหนนี่มันคือได้แบบนี้ไปพ้อกันครับพี่น้องครับนี่ปาดโถ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมูบอกครับนี่
ครับผมชื่อหมูครับผม
พี่หมูนะครับเจ้าของไร่กฤษยาตัวนี้เป็นพันธุ์พันธุ์อะไรครับปาดโถ
ครับผม อันนี้องุ่นดำ Beauty Seedless ครับ
เอาคือวางสั้นนอกบาทนี่เนาะ
อ่าฮะ
เป็นชื่อภาษาอังกฤษแสดงว่าต้องมาจากต่างประเทศแม่นบอกครับนี่
อ่าต้นกำเนิดพันธุ์ของเขาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียอเมริกาครับ
หืม ปาดโถห่วงเห็ดอุ้ยตุ้ยไอใต้อยู่ครับนี่
<laughs>
ปาดเบิ่งดูคุณพี่น้องครับนี่พี่ปลูกมากี่ปีแล้วครับนี่
วันที่ยี่สิบห้ามีนาหกสอง
หกสอง
ครับ
โอ้ปีนี้มันหกห้า
หกห้าสามปีกว่า
สามปีกว่า
ครับ
มันมันมันกินได้ยังครับนี่
ก็ บางพวงสุกแล้วครับ
นี่ครับนี่ บางพวงดูจังไหนแบบนี้ว่าสุกไม่สุก
อ่าบางพวงดูสุกไม่สุกนะครับ
เออ
หนึ่งดูที่สี
ตัวนี้
อ่า
ตัวนี้ใช่ไหมครับสุกแล้วนี่
ไอ้ที่นี่ก็ถือว่าเริ่มได้นะสีนวลองุ่นจะขาวจะขาวสีจะเข้ม
เออ
ก้านขั้วจะเป็นสีน้ำตาล
นี่ก้านคั่วสีน้ำตาล
อ่าก้านขั้วจะเป็นสีน้ำตาลอันนี้ครับอันนี้ก็สุก
ครับ นี่คือได้แล้ว
อ่าได้แล้ว ครับ
อ๋อ รสชาติมันเป็นยังไงครับ
อันนี้จะมีหวานอมเปรี้ยว
ถ้าอธิบาย หวานอมเปรี้ยวนิดนึง
นิดนึง เพราะว่าอันนี้เป็นองุ่นสำหรับ ถ้าเป็นบันทึกของพาสปอร์ตขององุ่นพันธุ์นี้นะครับ
ครับ
คือเป็น wine grape แล้วก็ table grape คือสามารถผลิตไวน์ได้และก็
อืม อ๋อ
องุ่นทานสดได้
ผลิตไวน์ได้ทานสดก็อร่อย
ครับ
อันนี้คือพันธุ์อะไรนะพี่นี่
เคียวโฮกับพิโอเนะครับ
เคียวโฮ อุ้ยแดงสวยแท้
ยังไม่สุกเลย
อันนี้ก็ยังบ่สุก
ครับ
อ๋อโถ
ยังไม่สุกยังไม่สุก
สวยมาก
เดี๋ยว ให้ชิมชิดลูกหนึ่ง
อืม
บีบเข้าปาก
บีบเหรอฮะ
บีบเข้าไปเลยเบือกไม่ต้องทาน
นะพี่หมูบอกว่าให้บีบ
<laughs> ครับ
บีบเลย
ครับเข้าปากบีบปุ๊บเข้าไปลุบ
อู้
<laughs>
หอม
อ่า
อร่อยแล้วหวานอมเปรี้ยว
ไอ้ที่อมเปรี้ยวจริงๆมันเพราะว่าที่ให้มันยังไม่สุกดี
อืม ฮะ เอาเหรอแต่ถ้าแบบสุกดีคือ
ไม่มีเปรี้ยว
หวานหอมอีก
หวานละมุนหอมเลยอ่ะ
หูเบอร์เริ่มเลยตัวเนี้ย
เหมือนกันนี่แหละครับแต่อันนั้นผมเอาลูกเล็กให้
ขออนุญาตฮะ นี่ครับพี่น้องครับนี่
อ่ะฮะ อันนี้จะกินอีกแบบหนึ่งกินหอมอีกแบบหนึ่ง
อ๋อนี่ไง
อันนี้เรียกว่าพิโอเนะ
พี่โอเนะ
อ่า
โอ้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนี่ครับพี่โอเนะครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับนี่ บีบเหมือนกันไหมครับนี่
ครับผม อืมน้ำพุ่ง
อืม อุ้ย อร่อย ป๊าดตัว พี่น้อง ผม อู้
ไอ้นี่เป็นเป็นติ่งติ่ง
คือ พี่โอโนะใช่ไหมฮะนี่
พี่พี่โอเนะ
เออพี่โอเนะ อุ้ยมันหวานหอมแล้วก็อมเปรี้ยวนิด
ไอ้นั่นเป็นติ่งติ่งไอ้ถ้าเป็นช่อใหญ่อยู่ในนี้เขาจะห่อเอาไว้
ๆอุ้ย ถ้าเกิดว่าพี่ผมคิดถึงผมเอาไปแช่เย็นสักหน่อยนะ
ได้
แล้วแบบกินเย็นๆมันจะสดชื่น
หอมฟุ้ง
หอม องุ่นสดๆจากสวน
สายพันธุ์นี้น่ะเคียวโฮกับพี่โอเน่เนี่ยต่อไปผมจะขยายให้เยอะเพราะว่ามันเหมาะกับพื้นที่
ฮะ อืม มันมันได้เลยใช่ไหมฮะ
สังเกตไหมครับ สังเกตไหมต้นมันไม่ได้สวย
ฮะ ครับ
แต่ทำยังไงมันออกลูกเยอะมาก
เออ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 
พันธุ์อื่นๆที่ทดลองปลูก ทำเหมือนกัน
ครับ
กระต้องกระแตงไม่กี่พวง
เออกระต้องกระแตง
อ่าแต่เนี่ย
ออกมาเยอะ
เต็ม ไอ้นี่คือน้อยนะครับต้นในนู้นอ่ะหนักกว่านี้อีก
ครับ
ก็เป็นงานต่อไปที่ผมต้องขยายแล้ว
ขยายออกเนาะ
รุ่นถัดไปที่ผมซื้อต้นองุ่นป่ามาเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็จะเอาพันธุ์พวกนี้เสียบขยายให้คนไปปลูกไว้กิน
มาเสียบยอด จัดเลย
ดูแลง่าย
เหรอ
อย่าไปอย่าไปเยอะกับเขา
เหรอ
ตัดใส่ปุ๋ยนู่นมันออกเอง
จบ โอ้ยว่าเป็น
ง่ายง่ายกว่าปลูกพันธุ์อื่นอีก
จริงๆแล้วเอ่อนักท่องเที่ยวหรือคนมาเขาสามารถเลือกตัดเองได้เลยใช่ไหมครับ
เลือกตัดเองได้ครับแต่ก็ต้องบอกเขาก่อนว่าต้องดูยังไง
อ๋อ อ๋อต้องดูยังไงปึ๊บมาได้แล้วหนึ่งพวง
อ่ะ เอาเอาพวงเล็กๆก่อนนะ
ได้เลยครับนี่
คือก้านขั้วเป็นสีน้ำตาล
ครับ ไหนฮะ
ผิวก้านขั้วเนี่ยเป็นสีน้ำตาลละ
ครับ
ผิวก็จะมีนวลสีออก
อืม
ดำอมม่วง
โอ้
อย่างนี้ครับ
อันนี้แจ๋วเอออู้พวงนี้ก็สวยครับนี่
อ่ะ
ยาวๆเลยอ่ะ โชว์หน่อยครับถือโชว์ให้ผมหน่อยครับ
ไม่สวยหรอกอันนี้ก็ไม่ส่วย
นี อ่าครับ
เดี๋ยวต้องมีการแต่งตึงอะไรออกอีก
อ่า
อ่า ตับ
ก็มีทั้งหมดกี่โรงเรือนนะครับมีหลายสายพันธุ์ประมาณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดโรงเรือนก็มาเรียกว่ามาเป็นฤดูเป็นอะไรนะเป็นช่วงเนาะ
ครับ ก็หมดรอบนี้ก็จะเป็นปลายปีครับ
ครับเป็นปลายปีอีกทีหนึ่ง
ก็ติดตามที่เพจได้ครับผมจะอัปเดตลงเพจให้
เพจที่ไร่กฤษยา
ให้ลูกค้าทราบ
ครับ
นะครับ
โอ้อีกโซนหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ โอ้โหตรงนี้โซนอะไรนี่พี่ครับ
เออโซน
ฮะ
นั่งดื่มกินพักผ่อนครับ
เอา แล้วข้างบน
ต้นองุ่นครับต้นองุ่น
วู้ ปาดโท
อ่า
แล้วมีผลองุ่นจริงๆด้วย
มีครับมีรังนกด้วยเนี่ย
โอ้โห
คือ
อุ้ยองุ่นพันธุ์อะไรครับตัวนี้นี่
ไอ้นี่พันธุ์อ่ารูบี้ครับ
ลูบี้
สีแดงลูกสีแดงเวลาสุกแล้วจะเป็นสีแดง
อ้าวเหรอฮะ
นะครับ
แดงระเรื่อเลย
ครับ
แล้วมันรสชาติยังไงครับพันธุ์นี้นี่
อ่า เอ่อหวานหอมกรอบครับ
โอ้ยว่าเป็นตะแซ่บแท้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สุก
อ่า อันนี้ ยังไม่สุกครับสุกแล้วจะต้องแดง
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรงเรือนเหมือนกันแต่ว่าเรามา apply ทำอะไรพวกนี้เอาได้ยินว่าเมื่อกี้นี้
ใช่
บอกว่า นั่งกินนั่งอะไรด้วยแสดงว่าตรงนี้มีมีอะไรบ้างครับ มีอะไรขายด้วย
อ๋อตรงนี้สมมติว่า คนที่อยากจะมานั่งทานอาหารหรือว่า
นะฮะ
พักผ่อนจัดจัดประชุมเล็กๆอย่างนี้ครับก็จองเข้ามาได้
อืม
อาหาร
เหรอ
ล่าสุดที่เสิร์ฟอาหารเมื่อวานก็เป็นสเต็กพลยังคำยี่สิบชุด
ใครเป็นคนทำไปเอามาจากไหนครับ
ผมทำครับ
โอ้โห
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล
โอ้
ยี่สิบสองชุดสปาเกตตี้ ราดซอสไก่สับ
พี่เป็นคนทำเองเลย
อย่างเนี้ย ครับ แล้วก็มีไวน์เสิร์ฟพร้อมกับสเต็ก
แล้วถ้าไม่กินสเต็กล่ะครับ
ก็กินสเต็กก็จะมีอาหารประเภททางอีสานบ้านเราก็ได้แกงอ่อมต้มไก่ต้มไก่บ้านพวกเนี้ย
อ๋อเหรอ ฮะ ครับ
อ่าก็มี
มีเหมือนกัน
แต่ขอให้แจ้งล่วงหน้า
ทั้งหมดทั้งมวลคือบอกมาเลย
ครับ
จะมาจัดงานมานั่งคุยกันมา
ครับ อยู่ได้ถึงเที่ยงคืนครับ
อะไรแล้วแต่ ได้ถึงเที่ยงคืน
ครับมีเพลงให้ฟังหรือจะร้องเพลงก็ได้อ่าเบาๆคลออย่างนี้ครับ
อ๋อ เบาๆ แจ๋วเลย พี่หมูครับมาวันนี้รู้สึกยังไงกับสวนเราถ้าอยากจะแนะนำถ้าคนอื่นอยากปลูกตามเราพี่จะแนะนำยังไงครับ
อ๋อ ปลูกพืช จะปลูกตามผมหรือไม่ปลูกตามผมดูวัตถุประสงค์
ครับ
พืชที่จะปลูก
อืม
อย่างเช่นองุ่น ถ้าคุณจะปลูกองุ่นคุณต้องเข้าใจ องุ่น และคุณต้องเข้าใจ ผลไม้ชนิดนั้นว่าตลาดเนี่ยมีขีดจำกัดแค่ไหน
อืมครับ
อ่าองุ่นเป็นผลไม้มีเสน่ห์
ครับ
ปลูกเชิงท่องเที่ยวให้คนมาถ่ายรูป คุณอยู่ได้แน่ครับ
อืม
อ่าแต่ถ้าคุณปลูกในเชิงธุรกิจเพื่อส่ง คุณปลูกนิดเดียวคุณจะอยู่ไม่ได้
อืม อืม
อ่าต้องเข้าใจสิ่งที่คุณจะทำก่อน
อืม
ถามตัวเองให้ดี
ครับ
ถ้าสนใจปลูกองุ่น ถามผมได้
ถ้าปลูกกินเฉยๆก็แล้วแต่ได้หมด
ผมยินดี ถามผมได้ปลูกกินปลูกที่บ้านต้นสองต้นเพื่อเป็นร่มเงาหรือเพื่อให้ผลผลิตไว้กินเอง
อ่ะ ครับ ครับ
ได้หมดครับ
โอ้โห
ยินดีแนะนำ
ยินดีแนะนำเลยติดตามได้ที่ไหนครับถ้าอยากจะโทรมาได้ไหมครับเบอร์ไหนครับ
อยากให้คน ดูในเพจไร่กฤษยาได้เลยครับมีเบอร์โทรมีที่อยู่เรียบร้อยครับผมอ่าเข้าไปเลยครับผม
ครับ เข้าไปเลยใน Facebook ไร่กฤษยาครับวันนี้ขอบคุณพี่หมูครับวันนี้ได้ความรู้ได้องุ่นกลับไปกินสดๆขอบคุณครับพี่หมูครับ
นะฮะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ